ครับคลิปนี้พาดู มาดูพระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ ของข้าน้อยข้าแม่นะครับพระธาตุในตำนานนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เขาพัฒนานะครับทางเข้า ไม่มีที่ขายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เนี่ยครับ มีที่ไหว้พระครับ เนี่ยครับองค์พระธาตุ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับ